สวัสดีครับ ผมนายเมธา แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคชุมแพ วันนี้ผมจะมาพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหม้อแปลงไฟฟ้านะครับหรือในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ transformer นะครับแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ หม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยนะครับ หน้าที่ของมันเลยก็คือเป็นตัวเพิ่มหรือลดแรงดันไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ เพิ่มหรือลดแรงดันไฟฟ้าเท่านั้น ไม่สามารถที่จะเพิ่มแอมป์เพิ่มวัตต์นะครับทำไม่ได้ เพิ่มหรือลดแรงดันไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ ซึ่งเรามาดูโครงสร้างของมันก่อน ก่อนที่จะไปดูหลักการของมันนะครับ โครงสร้างมันก็จะประมาณนี้ครับ มีแกนเหล็กนะครับ ตรงแกนเหล็กเพื่อที่จะยึดขดลวดนะครับ ทั้งปฐมภูมิและทุติยภูมิก็คือไฟเข้าไฟออกนั่นแหละฮะ ไฟเข้าไฟออกนะครับ อ่าหลักการทำงานของมัน หลักการทำงานของมันเนี่ยนะครับ ง่ายๆเลยให้คุณนึกถึงสไลเดอร์น้ำครับ สไลเดอร์นะครับ สไลเดอร์ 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 น้ำเนี่ยไหลลงมาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ คุณคิดว่าถ้าน้ำไหลแรงๆเกิดอะไรขึ้นครับ ไฟฟ้าไหลมาเป็นน้ำเลย ถ้าน้ำไหลแรงเกิดอะไรขึ้นครับ สไลเดอร์แตก ไม่ สไลเดอร์ไม่ นะครับ มันจะเกิดลมครับ ลมในที่นี้ผมจะหมายถึงแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ อ่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่พอไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาตามขดลวดนะครับ มาอยู่ใกล้กันมากๆ ก็จะเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ วิ่งจากฝั่งปฐมภูมิไปที่ทุติยภูมินะครับ เหมือนลมนะครับ เหมือนลมที่วิ่งจากฝั่งปฐมภูมิไปทุติยภูมิ แล้วก็ทำให้น้ำจากฝั่งทุติยภูมิเนี่ยนะครับ เกิดการไหล ไฟฟ้าก็คือการไหลของอะตอมนะครับ ไฟฟ้าคือการไหลของอะตอม ซึ่งพอลมมาปุ๊บ มาเจอน้ำ น้ำก็ไหล อะตอมก็ไหล ไหล ไหล เกิดไฟฟ้านะครับ นี่คือหลักการของมัน ทีนี้ถามว่า แล้วทำไมมันถึงเพิ่มและลดแรงดันไฟฟ้าได้นะครับ เหตุผลที่มันเพิ่มและลดแรงดันไฟฟ้าได้เนี่ย เพราะว่าเหมือนคุณปล่อยน้ำมา ปล่อยมาเยอะมาก ปล่อยมาสาม สามหมื่นลิตร อ่า สมมติสามหมื่นลิตรก็คือสามหมื่นโวลต์ ปล่อยมา แต่คุณไม่เอา คุณเอาแค่เนี้ย คุณเอาแค่สองร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คือคุณทำสไลเดอร์ไว้แค่เนี้ยนะครับ นอกนั้นก็คือสไลเดอร์ที่มันหมุนอยู่เนี่ย มันก็จะกลับไปที่แท้งน้ำนะครับ แล้วก็ใช้ให้บ้านหลังอื่นใช้นะครับ แต่ทีเนี้ยถามว่าเราจะคำนวณยังไง หลักการคำนวณนี่ ก็คือสมมติคุณจ่ายไฟมา คุณต้องการใช้ไฟ หก โวลต์ แต่ว่าไฟที่คุณได้มาคือ สิบสอง โวลต์ ไฟฝั่งนี้นะครับ พันไปเลย สิบสอง ชั้นนะครับ สิบสอง ชั้น ฝั่งเนี้ยพันครึ่งหนึ่งก็คือ หก ชั้น ก็จะได้ไฟ หก โวลต์นะครับ ทีนี้ถามว่า เอ้า ถ้าเราอยากได้แอมป์เยอะล่ะนะครับ เราอยากได้ คือ คือเราอยากได้กำลังไฟฟ้าเท่ากับฝั่งนี้ สมมติจ่ายมา สามสิบ วัตต์ ฝั่งเนี้ยก็อยากได้ สามสิบ วัตต์เหมือนกัน แต่ว่าอยากได้โวลต์ต่ำ ถ้าโวลต์สูงเนี่ยคือแรงดันไฟฟ้าใช่ไหมครับ แรงดันไฟฟ้าก็เหมือนแรงดันน้ำครับ อ่า น้ำมันก็จะไหลแรงขึ้นนะครับ น้ำก็จะไหลแรงขึ้น น้ำไหลแรงขึ้น แต่ว่าแอมป์มันได้น้อยนะครับ ก็คือท่อมันเล็กนะครับ ไหลมาทีนึงเนี่ยน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ขยายท่อให้มันใหญ่ ขยายสายไฟให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ขยายสายไฟให้มันใหญ่ขึ้น คุณก็จะได้แอมป์ที่สูงนะครับหม้อแปลงเนี่ยไม่ได้มีแบบเดียวนะครับ มีแบบกลมๆนี้ก็มีนะครับ อาจจะเป็นฝั่งนี้เป็นปฐมภูมิ ฝั่งนี้เป็นทุติยภูมินะครับมีหลายแบบนะครับ หม้อแปลงตามบ้านเราก็หลักการเดียวกันนะครับ หลักการคล้ายๆกันนะครับ มีหลายแบบครับสำหรับวันนี้ก็ขอพูดว่าของ